โอ้ค่ะ
ไอ้เหี้ยจะรั่วไอ้ ไอ้เหี้ยเจ็บเยี่ยมพี่เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวพี่
โอ้โห
เราตกใจหมด
แสบตาเลยอื้อหือ
มาแล้ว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 พี่
พี่หอยไปผมยั่วแล้วไปผมยั่วแล้ว ไปผมยั่วแล้วอ่ะตอนเนี้ย
อืม
ไปจ้าสาวผมยาวไปจ้าไปจ้า ยาวจ้ายาว
แต่ก็ครับเก็บช็อตดีๆนะฮะ ขอช็อตขอช็อตแบบเนี่ยขอช็อตแบบเนี้ยเออขอแบบกำลังเด้อเด้อเด้ออ่ะเนี่ยเด้อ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 ดังเด้ออ่ะ อ้าวเพลงเฮียเอ้ย
แม่งฟังจนดับอะสุดอะ